ฝรั่งฝั่งโขง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขง คนหนองคาย อำเภอโพนพิสัย วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มาหาเห็ดกันจ้า เอาออกไหม ผ้าปิดจมูก ตามไปดูนะคะว่าเราจะได้เห็ดไหมคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้า นี่จ้า ผึ้งขาลายหมวกน้ำตาล อ่ะ เก็บ เบิ่งดีๆ เด้อจ้า เบิ่งดอกมัน เอาดอกขึ้นมาเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวบ่เห็นอีหลี เบิ่งบ่ขึ้นเด้ สีเดียวกันจ้า
ถ้าทำอยู่สิบ่เห็น
เออ อ่ะ เก็บ สีเดียวกันจ้ะ สีเดียวกัน ไป โอ้ พุ้น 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 พุ้นจ้ะ สี่ห้าดอกเพอเวอร์นี่บ่เอาจ้ะ เพอเวอร์นี่บ่เอา เฮาถ่ายไปเฮาก็เหลียวไปนำเด้อจ้ะ ตาเฮาเบิ่งไปนำเรื่อย เด้ งาม น้อยหลายก็บ่เอา เอาไว้ ผึ้งขาลายหมวกส้มกำลังหลาย โอ้ หมวกส้มเว้าผิดจ้ะ หมวกน้ำตาล หันขามา นี่จ้ะ งาม
โอ้ นี่บ่ได้
บ่ได้ก็ตัดออก ไปพี่ พี่ดอกนี่งามคักงามแน่ ดอกบักใหญ่เลย ดอกนี้คือมางามแท้
บ่มีแมงกิน
มดแมงบ่ต้องเลยตัวนี้ สะออนคัก ไปจ้ะ อีก โอ้ย มันน้อยจ้ะ มันเหลียวบ่เห็น เห็นแต่ปลายหัว แต่ว่าคันเฮาจับมันกะอันลงไปเลิกอยู่เนาะ มันลงไปในใบตองเลิกอยู่ เดี๋ยว ไป เนี่ย เก็บมาจุ่มกันแล้วก็ตัดก็ได้พอมึง
หัก หัก
เอ้า หัก อันบ่แม่นขาเนาะ ทิ้งโลด มันถูกกินหั้นนะ เออ ถูกกิน มันก็เลยอันขาหัก จ้ะ อันใดแมง
มันแมง
อันแมงบ่ดี เฮาก็สิตัดทิ้งไปเลยเด้อจ้ะ ตัดปุดไปโลด คันอันใดมันขางาม เฮาก็สิเหลาเอาจ้ะ
เออ นี่ได้ไง
นี่ ขางามๆ เฮาก็สิเหลาจ้ะ โอ้ หมดแมว ไป พุ้น เริ่มหลายแล้ว เฮาก็สิมาอยู่เรื่อยจ้ะ นี่ดอกใหญ่ พู้น พ่อแม่พี่น้อง พู้น ไปพู้น เรียงกันเลยจ้ะ เรียงเป็นเส้นเลย กองไว้
ขามันบ่งาม
ขามันบ่งาม ขามันนั่น นั่น ขามันกว้าง ไป วางไว้ เออ พุ้น พุ้น ทางหลังเจ้าพุ้น ดำๆ อยู่พุ้น นี่ นี่ ดอกนี้ก่อนนี่ นี่ ดอกนี้ ต้องเบิ่งซอยกันจ้ะ อันเดียวบ่เห็น มันดำคัก ถ้ามันนั่นๆ ครึ้มมาก็เหลียวบ่เห็นเลยดอกเห็ด ไป ไป ทางนี้ ทางนี้ต่อจ้ะ เป็นกลุ่มเลย หม่องนี้อยู่เป็นกลุ่มเลยจ้ะพุ้น อ่ะ ดอกนี้ อยู่เป็นกลุ่ม โดนมือ อู้ ยุงหลายหม่องนี้ ตาย หม่องนี้คือยุงหลายแท้ หั่น ใต้ต้นไม้หั่น เออ หั่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งเห็นแต่ปลายปิดลีดบาดดึงขึ้นมาก็ขายาวอยู่จ้ะ ยุงเป็นขบวนเลยตรงนี้
ขามันคือกัน
ดอกใหญ่นี่เอาอยู่บ่ จับเบิ่งดูงามบ่
บ่
บ่เอาจ้ะ บ่เอา พุ้นน่ะ กลุ่มนี้เบิ่ง เบิ่งกลุ่มนี้พุ้นน่ะ หลายแท้หลายว่ากลุ่มนี้ บ่แม่นน้อย มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ เห็ดอันนึง เห็ดอีหยังก่อนนี่เพิ่นฮ้อง
เห็ดตะไคร้
เห็ดคือเห็ดตะไคร้นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่กินเด้อจ้ะ บ่กินจ้ะ อันนี้เฮาบ่กิน ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ อันนี้บ่กิน โอ้ ฝนเทลงมาบักแฮงเลยจ้ะ เห็ดนะจ๊ะ อันนี้เห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดดิน เห็ดน้ำหมากถืกฝนพุ้นน่ะ พุ้น เห็ดอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเลย พุ้นน่ะ เห็ดอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านโลด เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ บางอย่างอันนี้เห็ดไค อันนี้เห็ดน้ำหมากบัดนี้ เห็ดดิน เห็ดน้ำหมากบ้านเฮานั่นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ อันนี้ เฮ้ย นี่กะ นี่ ป๊าด เป็นหมู่บ้านเอาโลดเว้ย พู้น เฮิงสิพาไปเบิ่ง ป๊าด เห็ดอีหยังมาเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยจ้า พู้นน่ะ เห็ดตะไคร้เสร็จแล้วยังมาเหลือเห็ดน้ำหมากอีก เป็นหมู่บ้านเลย พู้น โอ้ คึดฮอดผู้เพิ่นกินจ้ะ พู้นน่ะ คึดฮอดผู้เพิ่นกิน พู้น ข้ามไปพู้น พู้น แพ่แว่อยู่พู้น โอ้ย พี่ ผู้เพิ่นกินก็กินเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ เฮาบ่กินจ้า เฮาถ่ายให้ดู ฮะ พู้น อันนี้แฝดเห็ดไข่มุกนะคะ อันนี้ตาย นี่ กินแล้วตายจ้า เห็ดอันนี้แฝดไข่มุกนะจ้า กินแล้วตายจ้า จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดไข่มุกจ้า เห็ดไข่มุก นี่จ้า ไข่มุกของเรา แซ่บเด้อจ้า นี่ นี่ นี่จ้า นี่ เพิ่นจะมีสีชมพูหน่อยนึงนั่นล่ะจ้า สีชมพูออกหน่อยๆ นั่นจ้า เพิ่นฮ้องเห็ดชมพูหรือว่าเห็ดไข่มุกนะจ้า แซ่บจ้า เห็ดอันนี้แซ่บ พอดีเลยจ้านี่ พอดีกินเลยบ่เฒ่า กินแซ่บอร่อยด้วย จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เห็ดชมพูเด้อจ้า นี่ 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 พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดชมพูจ้า นี่เด้ อันนี้เป็นเห็ดชมพูจ้า นี่ ใส่ละ นี่ นี่จ้ะ เห็ดชมพูนี่ก็แซ่บคือกันเด้อนี่ เป็นแบบนี้จ้ะ เห็ดชมพูนี่ แบบนี้เลยจ้ะ เอาไปต้มยำจ้า สำหรับเห็ดชมพูนี่เอาไปต้มยำแซ่บจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ไปล้างหัวเพิ่นออก หน้าตาบ่สวยแต่ว่าเพิ่นแซ่บเด้อจ้า เพิ่นแซ่บ นี่จ้า นี่ นี่กำลังแซ่บเลยจ้ะ นี่นะคะ หน้าตาเห็ดชมพู เห็ดไข่มุกนะจ้ะ ที่เพิ่นฮ้องว่าเห็ดไข่มุกนะจ้ะ นี่ แบบนี้เลยเด้อจ้ะ นี่ แบบนี้ หน้าตาเพิ่นจะเป็นแบบนี้ บ่สวยดอกจ้ะ แต่เพิ่นหังแซ่บจ้ะ จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดตะไคร้ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่แท้ใหญ่ว่า ป๊าด เป็นแถวเลยเด้อจ้า หม่องนี่ พุ้นน่ะ เห็ดไข่ เป็นแถวเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เป็นแถวไปเลย โอ้ หลายคักหลายแน่พี่ นี่จ้ะ ได้ดอกงามๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หลายคักหลายแน่พี่ เป็นเส้นเป็นสายไปเลย พุ้นน่ะ นี่จ้ะ นี่ อยู่ไหนนี่ พุ้น แต่เฮาบ่กินจ้ะ เด้ เฮาบ่กินเด้อจ้า เฮาไม่เก็บ ถ่ายให้ดูจ้า ว่ามันหลายจ้ะ เด้ เพิ่นเป็นป่าของเพิ่น ดงของเพิ่นอยู่นี่หลายแท้หลายว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งามๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามๆ พุ้นน่ะ <laughs> งามๆ เลยจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ แต่เฮาบ่กินจ้ะ เฮาบ่กิน พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ ก็หลายจ้ะ เห็นเด้ พุ้นน่ะ กำลังเกิดหลายเลย พี่ หลายคักหลายแน่ พี่ เป็นป่าของเพิ่น เป็นอีหยังก็เป็นหมู่บ้านเห็ดอันนี้ หมู่บ้านเห็ดไค หมู่บ้านเห็ดไค หมู่บ้านเลย นี่จ้ะ นี่ นี่ น้อยๆ นี่ ออกเต็มเลย นี่ เต็มเลยจ้ะ หมู่บ้านของเพิ่นเลย นี่ ขอบคุณค่ะ